สวัสดีนะครับนายเซียวพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะครับโกไทม์รอบเดิมนะครับนะอ่ะมาดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน รอบห้าโมงวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะเออเมื่อกี้พึ่งไปมาจงส่งมา โดนอีกแล้ว ทำไมวันนี้เราไม่เข้ากันเลยโอ้ไปมาจองสองมาดูให้ดูสักนิดนึงโอ้เขาแตกกันทั้งกลุ่มนี่นี่ให้ดูโอ้โหไหนวะนี่ดูดูดูเลื่อนให้ดูทำไมเลื่อนไม่ขึ้นเนี่ยโอ้ดูดูดูมีแต่คนแตกมาจองพี่คิงไปเมื่อกี้มาโดนสามร้อยเย็ดพ่อมโอ้โหว่าจะไปล้างแค้นเมื่อวานโดนอีกแล้วโอ้สรุปวันนี้เราโดนสองวันติดแล้วนะเออเนี่ยดูในกลุ่มแม่งเอ้ยมาจองแตกกันทั้งวันเนี่ยเออโอ้เป็น fever ไปเลยเนี่ยดูเห็นไหมมีแต่คนแตกแล้วทำไมกูไม่แตกบ้างก็ไม่รู้ โอ้สะเทือนใจมา เออในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมรวมไปถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเพื่อนๆก็จะแคปมาลงไปเมื่อกี้นะครับนะอ่ะมาต่อกับเกม Legend of Perseus อ่าเกมนี้เราไม่มากันสองวันแล้วนะเออช่วงหลังๆพี่คิงมารอบสุดท้ายพี่คิงเสียนะเออรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคำนวณยังไงก็ไม่รู้เลยพักๆไปนะเออตอนแรกว่าจะรอเล่นหลังอัปเดตนะแต่ขี้เกียจแล้ววันนี้มารอ อ่ะมาลองดูสักนิดนึงอ่ะประมาณนี้คนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ อ่ะเอามาสามร้อยมาลองกันดู เออเกมนี้รอบที่แล้วมาเสียกระตัง เออแต่อยู่ในโกไทม์นะ โอ้มาจองเล่นไม่ขึ้นเลยเว้ยสองวันติดๆแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้แต่ในกลุ่มแตกดีมากเลยนะเออไม่รู้ทำไมกูเล่นไม่ขึ้นเลยช่วงนี้มาจอง อืม โอ้โหเหรียญกู อ่ะ ยังไงมีอะไร ช่วงหลังๆเนี่ยสองสามวันนี้พี่คิงว่ารู้สึกว่านะ เออมาเล่นแล้วมันไม่เข้าฟรีสปินให้เลยยังไงก็ไม่รู้พี่คิงเลยห่างๆไปสักนิดนึงกะว่ารออัปเดตรอบนี้ก่อนแล้วค่อยมาวันที่พูดไปเมื่อกี้ เออแต่ลองสักหน่อยก็ได้ บางทีบางทีแบบ เกมที่คนอื่นเขาไม่เล่นกันกูมาเล่นเนี่ย ไปกระจุกกันอยู่มาจองหมดไงเออ เพื่อมาเกมนี้แล้วมีฟลุกฟลุกบ้าง คิวเอ้ยโอเคคูณสิบสามยังไงโอ้ย ยังไง เค หนึ่งได้ไหมอือหือ เนี่ยคำนวณมันน้อยๆแปลกๆนะเออแต่ช่วงที่มาใหม่ๆ สามสี่ วันแรกแม่งคอมโบว้าวมาก เออจนต้องมาซ้ำเลยนะช่วงนั้น สามสี่ วันพี่คิงมาเล่นอยู่เกมเดียว อ่ะยังไงมีช่องสามหนึ่งอือหือ โอ้เจ็ดสิบแล้วอ่ะโอ้ทำไมมันไหลจังเลยเนี่ย โอ้นี่อุตส่าห์เปลี่ยนเวลามาเล่นรอบเย็นบ้างแล้วนะ เออช่วงนี้มาพยายามห่างรอบบ่ายรู้สึกว่ารอบบ่ายไม่ค่อยขึ้นมือก็เหมือนกันรอบเย็นก็แดกกูไม่เว้นเหมือนกันเนี่ย เออ คิวหนึ่งได้ไหมลูกเออเออร้อยสามสิบยังไงมีคอมโบโอ้โหอีกสักนิดก็ได้ โอ้ได้อยู่ อ่ะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเอเออได้ มี Q A K อะไรอือหือ มาแถวตรงเลย ยังไงคูณเก้า ฟับอืม แต่แม่เออได้ มี โอ้ combo ไปไหนหมดวะ combo มาโอ้ยสามตัว แต่เกมนี้เข้าฟรียากอยู่แล้วไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ปกติเรามาคาดหวังเอากับแตกนอกละเกมนี้นะ เออ แต่เข้าก็ดี ฟับอือหือ เออเออ เออ อย่างนี่ คำนวณไปไหนหมดโลก อืม อืมโอ้ไปสิบเอ้ย เอ้ย มาว่ะเฮ้ยเออมาเว้ย เจมาอยู่ที่เบ็ดสิบเอาเว้ยลูก โอ้นานๆมาทีอย่าให้ผิดหวังขอร้อง คิวเออ ยังไงคูณเก็บคูณไปก่อนโอ้โหวายมึงเป็นวายซะเปล่า โอ้ยมึงอยู่ที่เดิมเลย โอ้โหโอ้ห้าหมุนว่าวทิ้งหมดแล้ว เอ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆโอ้เขายากแล้วนะโอ้เขายากแล้วยังไม่จ่ายอีกเหรอเฮ้ย เอ้ย เป็นเล่น โอ้โหเหลือหมุนเดียวยังไง โอ้ โอ้โหมึงกวนตีนอยู่แล้วเพื่อน โอ้ยเข้าฟรีเป็ดสิบไม่จ่ายสองบาทพ่อมึงเหรอโอ้ย โอ้กวนตีน แม่งเอ้ยอารมณ์เสียเลยเนี่ย คิวเออมาดอกนี้เออมึงดูด้านนอกแม่งโอ้โหโอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย กูแตกนอกพันหนึ่งแล้วมึงดูด้านในแม่งจ่ายสองบาทพ่อมึง โอ้มึงไม่ต้องมีฟรีแต่โอ้ยร้อยหนึ่งยังไงคิวสองได้ไหมโอ้ยไม่ได้ โอ้ โอ้ปรับอารมณ์ไม่ถูกกันเลยโอ้กระโดดเบ็ดเหลืออยู่ร้อยเดียวเล่นๆดูได้มาพันหนึ่งดูแล้วแม่งเข้าฟรีสปินส้นตีนมากเลยโอ้โห เจ สามได้ไหมลูก คิวเออได้หมดจังหวะนี้ เคโอ้ยนิดเดียว อุ้ย มา หายสามทีกูขอร้องเอออู้ดูดอกนี้สองร้อยกว่า โอ้ โอ้แม่งแตกนอกโหดจัดดู โอ้จริงๆเกมนี้มึงไม่ต้องมีฟรีสปินเลยก็ได้นะถ้ามึงจะเข้าแบบนั้นนะเอาจริงๆนะ เออแล้วดูแม่งด้านนอกแม่งจ่ายดีเกมเกมนี้พี่คิงบอกไปแล้วนะเออว่า แม่งเกมนี้วัดกับแตกนอกจริงๆแม่งด้านในเหี้ยมากเลยเอาจริงๆ ดู รอบที่แล้วเข้ามาด้านในก็ไม่จ่ายนะ เออ แล้วเข้ายากด้วยเกมเนี้ยเอาจริงแม่งเข้าฟรียากมาก โอ้แล้วเข้าก็ไม่จ่าย อืม อืม หนักไปเลยมึงอ่ะ เออ ยังไง อือหือ ยังไง มี โอ้โหสามตัวอีกแล้ว ดูแล้วมันความกวนตีนของเกมนี้ โอ้โห มึงจะมาบ่อยๆทำไม เออ มา มีคำนวณขยับเบ็ดต่อ หมดมั่วแล้วเนี่ย กูเล่นมั่วแล้วจริงๆนะเนี่ย วันนี้ไม่มีเทคโนเทคนิคอะไรแล้วเนี่ย เออ โอ้แต่ก็ โอ้ยเริ่มดูดแล้วอะ เอ้ยสองร้อยกว่าได้อยู่ ยังไงไหดอกนี้ร้อยหนึ่งยังไงยังไงยังไงอย่าให้พลาดลูกขอร้องคิวช่องสองให้กูเถอะกูกราบแล้วอ้าย เยอะ โอ้ยวายคู่ โอ้ยดอกนี้สองพัน บ้าไปแล้วดู โอ้แต่นอกดอกละสองพัน โอ้โห เอ้ยยังอยู่อยู่ยังเอาอยู่โอ้ย ไหลไปลูกโอ้ โอ้ยดู โอ้เฉพาะแตกนอกสามพันแล้ววันนี้ดู อืม โอ้ถ้าด้านในจ่ายแบบนี้แล้วกูกรี๊ดเลยนะกูบอกเลย อืม อืม อ่า อย่างเงียบลูก อย่างเงียบลูก เออ เออได้อยู่ เดี๋ยวไล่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 เราขยับเราก็กระโดดไปกันสักรอบหนึ่งดูนะ เออช่วงนี้แม่งเล่นแบบนี้โอเคนะเอาจริงช่วงนี้แบบนี้พี่คิงเอาตัวรอดกับแบบนี้บ่อยนะ ลดเบ็ดแล้วก็ค่อยเล่นพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วค่อยกระโดดทีหนึ่งเออได้อยู่ อืม โอ้แม่ง มันคำนวณทุกดอกจริงนะโอ้โหดูแต่แม่งไม่มีคอมโบเลย อืม อ้าย รอบสองโอเบซีอีกแล้ว รอบนี้อย่าให้พี่ผิดหวังกูขอร้องเลย โอ้ไม้แรกว่าวแล้ว เออโอ้ โอ้ยส้นตีนเอ้ย มึงเป็น โอ้โหมึงเป็นเออเอาหน่อย โอ้แม่งกู กูหัวร้อนแล้วนะกูบอกเลยว่าหัวร้อนแล้วนะ โอ้แล้วด้านในไม่จ่ายเลยมันเป็นอะไรของมันวะโอ้จริงๆฟีเจอร์มันดีมากเลยนะการที่เอาตัวคูณด้านบนไปรวบกันเนี่ย เออ หายสองวายเออโอ้ยเออโอ้ยวันนี้กูรักวายจังเลยหลังที่หลังจากที่ด่าไปเมื่อกี้โอ้สามสิบ โอ้ แล้วด้านนอกคำนวณดีดอกสองสามร้อยมึงด้านในโอ้โหจ่ายสามสิบสามสิบอะไรของมึงวะ โอ้แล้วดูคิว เออ เอ สองได้เออดอกนี้โอเคร้อยยี่ยังไงยังได้ ไอ้ยา โอ้ด้านในไม่ว้าวเลยจริงวายเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้สองร้อยคูณห้าไปลูกยาโอ้ยเอ้ย โอ้ไม่รู้จะด่ามึงยังไงเลยดูโอ้ยคิว เออ คิวสามอืม โอ้โห โอ้แล้ว bet สิบจ่ายห้าร้อยนี่ก็ไม่ได้ว้าวนะจริงๆ โอ้ เอาไง อีกสักนิด โอ้แม่งเข้าฟรีสองรอบจ่ายรวมกันแม่งห้าร้อยดูโอ้แล้วแม่งหงุดหงิดได้ไง จริงๆเกมนี้เข้าฟรียากมากเลยนะเออ จริงๆถ้าเข้านี่แม่งต้องจ่ายดีกว่านี้โอ้แต่กลายเป็นเกมนี้แม่งด้านนอกดูดีกว่าเยอะเลยนะเฮ้ยยังไงดอกนี้ลงไม่ลงได้เอเออมีอะไรไหโอ้ยไหกูไม่ลงช่องหนึ่งวะ โอ้ถ้าไหลงช่องหนึ่งได้สักสองร้อยสามร้อยนั่นน่ะ อืม โอ้ยสามตัว เออ เอาดีๆเอาดีๆมาดีแล้วมาดีแล้ว เออ ยังไงมา ลองกระโดด bet อีกสักรอบสิ โอ้โห bet สามสิบไม่เงียบกริบเลยเว้ย หรือว่ามันหมดรอบแล้ว เฮ้ยคิวสามตัว ยังไงเอเออเก้าสิบไหช่องสามทีวะเออได้เจอยู่ไหสามไหสามไหสามอือหือไม่ให้ โอ้แล้วดูแตกนอกดอกหนึ่งร้อยหกสิบร้อยหกสิบ ถ้าด้านในแม่งจ่ายแบบนี้นะกูกรี๊ดแล้วกูบอกเลย เออ มีอะไรมั่ง เอ เค อ๋อไม่มา ผมแม่งแบบ bet สามสิบแม่งไม่ค่อยคำนวณเลย ดู แต่คำนวณทีดอกหนึ่งก็หนักอยู่นะโอ้โหคิวกู อืม ยังเอ้ยได้อยู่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 โอ้ย โอเคกับเองมาอย่างละแถวเลยมึงขยับกันสักนิดก็ได้นะ โอ้โห โอ้ยนึกว่าจะได้สักรอบถ้า bet สามสิบละลั่นละกรี๊ดเลยนะบอกก่อน โอเคพอ ไม่อยากให้ต่ำกว่าสามพันนะไหนๆก็มาดีแล้วนะเออเราอย่าไปทะลึ่ง <laughs> อย่าไปทะลึ่งทำให้มันเสียอ่ะโอเคไม่ต่อแล้วโอ้เกมนี้เอาจริงๆแม่งเอ้ยไม่ต้องเข้าฟรีสปินก็ได้เหมือนที่บอกไหม เออแล้วแตกนอก สามพัน ด้านในเข้าฟรี bet สิบสองรอบจ่ายห้าร้อยโอ้ส้นตีนมากวันนี้เอาจริงแม่งเกือบกุดหงิดกับสองบาทตอนแรกไปแล้วนะโอ้เข้ายากแล้วก็ยังไม่จ่ายอีก อ่ะประมาณนี้อยู่ในช่วง go time ก็ยังถือว่าเราได้กำไรนะเออจากที่ไปเสียมาจองเมื่อกี้มาไม่น่าไปเลยเสียเวลานะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอ go time รอบหน้าเดี๋ยวมีเกมไหนน่าสนใจเดี๋ยวมีมาจัดนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ